สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นงานแก้ไขนะคะ คือลูกค้าไปดัดแกนเย็นมาค่ะ ไปดัดแบบดัดเย็นนะคะ แล้วเสร็จแล้วคือผมลูกค้าเป็นฝอยฟูอะค่ะ ลูกค้าไม่สามารถที่จะเซตเองได้ค่ะ ก็เลยมาให้เจี๊ยบแก้ไขด้วยการที่ยืดโคนดัดปลายนะคะ หลังจากที่เจี๊ยบเช็คสภาพผมแล้ว คือผมสามารถที่จะทำต่อได้ค่ะ เจี๊ยบก็จะ พาลูกค้าไปสระด้วยแชมพูนะคะ แล้วก็บำรุงปรับสภาพก่อนการยืดดัดค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเติมโปรตีนให้กับเส้นผมของลูกค้าก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมาใส่น้ำยายืดดัดค่ะ สำหรับการเติมโปรตีนนะคะ ตรงนี้ก็คือจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมอะค่ะ เวลาที่เราทำไปแล้วผมจะได้มีความนุ่มแล้วก็ดูไม่แห้งกรอบนะคะ สำหรับเคสนี้นะคะ น้ำยายืดเจี๊ยบจะใช้สูตรอ่อนแอของเอนนี่ค่ะ เจี๊ยบก็จะเริ่มใส่ตั้งแต่โคลนจรดปลายเลยนะคะ สำหรับงานยืดโคนดัดปลายอะค่ะ เวลาที่เราเช็คสภาพผมแล้ว เราก็จะสามารถเลือกได้ค่ะว่า เคสนี้เราจะใช้เป็นสูตรอะไรนะคะ ในส่วนตัวของเจี๊ยบเจี๊ยบจะชอบใช้สูตรน้ำยาที่จะอ่อนกว่าสภาพเส้นผมค่ะ เพราะว่า ตัวน้ำยาจะได้ค่อยๆทำงานไป ก็จะทำให้ผมดูไม่ช้ำมากนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้ในเรื่องของการที่ผมจะไม่แห้งเสียค่ะ พอเราใส่น้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจี๊ยบจะทิ้งน้ำยาเอาไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ แล้วเจี๊ยบก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นค่ะ การเช็คความยืดหยุ่นของเจี๊ยบก็คือจะดึงแบบให้เป็นตำลึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเช็คแล้วการคลายตัวของเส้นผมยังคลายตัวยังไม่พร้อมที่จะดัดได้ก็สามารถต่อเวลาทิ้งได้อีกค่ะ ในทุกๆ 5 นาทีเราก็ค่อยๆเช็คไปนะคะ เจี๊ยบจะเช็คจนรอบศีรษะเลยค่ะ พอหลังจากที่เราเช็คความยืดหยุ่นของเส้นผมได้แล้วพร้อมที่จะดัดแล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาล้างด้วยแชมพูล้างสาร1รอบนะคะ แล้วเราก็บำรุงซ่อมแซมแกนผมให้ลูกค้าค่ะ พอหลังจากที่บำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเคสนี้คือลูกค้าจะไม่ได้ต้องการให้ตรงโคนดูแบนมากเกินไป เจี๊ยบก็จะยังไม่ได้หนีบตรงโคนนะคะ เจี๊ยบก็จะมาไล่ layer ขึ้นทรงตกแต่งทรงอีกเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่เราไล่ layer เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาม้วนแกนนะคะสำหรับเคสนี้เจี๊ยบจะใช้แกนเบอร์ 14 กับเบอร์ 16 เท่านั้นค่ะ ในระหว่างที่เจี๊ยบม้วนแกนนะคะ ตรงช่วงปลายผมเจี๊ยบก็จะใช้ ครีมน้ำนมค่ะ glitter กับ clipper ผสมกันนะคะ เพื่อทาตรงปลายผมอะค่ะ ช่วยป้องกันความร้อนแล้วก็ทำให้ผมมีความชุ่มชื้นด้วยค่ะ พอหลังจากที่เราม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาลูกค้าเข้าเครื่องดัดเลยค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะใช้ไฟอยู่ที่ 100 องศานะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ พอครบเวลา ที่เข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจี๊ยบก็จะมาปล่อยให้แกนเย็นก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาแกะแกนค่ะ พอแกะแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเคสนี้ก็คือเดี๋ยวเจี๊ยบจะมาลบรอยแกนแล้วก็จะหนีบ ยืดตรงโคนอีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าบอกไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าเคสนี้คือลูกค้าไม่ได้อยากให้ตรงโคนดูแบนจนเกินไปค่ะ เจี๊ยบก็จะเก็บลบรอยเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำยาโกรกนะคะสำหรับเคสนี้เจี๊ยบจะใช้น้ำยาโกรกน้ำค่ะ ฉีดให้ทั่วทั้งศีรษะเลยนะคะ ถ้าในการที่เราดัดเวลาที่เราโกรกอะค่ะ ถ้าจะรู้ว่าลอนเด้งหรือไม่เด้งก็จะรู้ตรงช่วงขั้นตอนนี้เลยนะคะ คือพอเราใส่น้ำยาโกรกไปแล้วลอนก็ จะเห็นชัดเจนนั่นแปลว่าเราได้ลอนแน่ๆค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะเจี๊ยบจะทิ้งเวลาเอาไว้ประมาณ10นาทีค่ะ พอครบเวลา10นาทีแล้วเจี๊ยบก็จะพาลูกค้ามาสระแล้วก็บำรุงหลังการยืดดัดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเซตทรงค่ะ เคสนี้เจี๊ยบจะเซตทรงแบบ2ลอนให้นะคะสำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกลับไปสระเองแล้วก็ปล่อยแห้งเองหรือว่าจะเป่าพัดลมก็ได้ค่ะ เสร็จง่ายๆดูแลง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานแก้ไขจากงานดัดเย็นมาเป็นงานยืดโคนดัดปลายค่ะลอนสวยๆเด้งๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ